สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องแฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพอกันคลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางเซียนบางแคจ้า เพิ่นอยากปันได้เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเนาะค่ะส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังงวดว่างหันเขาที่เลขเจ็ดวิ่งเจ็ดพี่น้องจ้าบนกะออกที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะกะถือว่าเดินดีจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า เพิ่นฝากคลิปวิดีโอ มาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเด็กว่าหลายตัวดอกจ้า ก่อนอื่นก็ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งกลิ้งเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อพี่น้องค่ะถึกปิดกันค่ะคักจ้ะเอ้าบ่บ่หลายใหญ่ไป ไปเบิ่งคลิปวิดีโอจากเซียนบางแค ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ไปนำกันจ้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องสาวบ้านนาสู้ผู้สุคน จากผลที่ออก ผลงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผลที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์พะนะ โอ้ยเนาะ จะได้สิไปออกจังซานตัวเดียวกับ วิ่งบน ก็โอเค มาครบนี่เนาะมาครบให้ไปเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ นี่เติมถ่ายมาอีกศูนย์อีกนั่นพี่น้อง จะได้ก็ไปยังสัน เจ็ดศูนย์ศูนย์พะนะพะนะพะนะ ก็จะมาออกไปตัวไปทีบ <coughs> ส่วนวิ่งบนตัวเดียวก็ สายวิ่งก็โอเคเนาะ ก็ยังติดอยู่ในตำแหน่งหลักลอยยังหนายมาศูนย์ศูนย์เจ็ดไปจังสัน เจ็ดศูนย์เจ็ด ไปจังสันเนาะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ไหม นี่ว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์โอ้ยพี่น้องเลย ส่วนมาครบล่างก็หลุดไปแต่ว่าตัวดับก็ ตัวดับก็ถือว่าโอเคดับสองตัวไม่มา หกกับแปดผลที่ออกหาหนึ่งเนาะ ผลที่ออกหาหนึ่งมาไปเบิ้งในงวดใหม่ งวดใหม่ งวดใหม่ก็สิไปที มาครบมาครบบนหนึ่งสอง สี่ห้าเจ็ดแปด คู่เด่น เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดตัวเดียวไปที่ เจ็ด ไปที่เจ็ดคือเขา สามตัวเจ็ด สองเจ็ดสี่สองเจ็ดหนึ่ง นี่ ลงใน Facebook ยอดวิวเกือบล้านแล้วเขาสิบ่หนีเฮาซะติแอดเอ้ยพี่น้องเอ้ย เกือบล้านคนเขาเบิ่ง คลิปยาวมาส่วน มาครบล่าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เด่นสิเป็นมีดนี่นะนี่ ตัววิ่ง บ่ลงมันสิเด่นอยู่เจ็ดกับเก้า เอาบ่ลงเด่น เจ็ดกับเก้า เอฟ ซี ไปเลือกเอา เพื่อตัวได้ถูกโฉลกกับ เจ้าของกับไปเลือกเอามีสองตัวนี่ตัวเด่นตัดบ่ลงพี่น้องมันเด่นพอๆกันตัววิ่ง ดับล่างศูนย์กับแปด นี่คู่เด่นเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดมันออกไปบางหัน กลับมาออกอีกซะเนาะ บริหยิบลอตเตอรี่เจ็ดสี่ไว้ก็คือได้ลุ้นข้างบนข้างล่าง ทีมซ้อนกันนี่นะ อันนี้ ถ้าผู้ใดมัก คู่เด่นนอกเหนือจากนี้ก็จับวนในนี่หกสี่ก็สวยกันแต่ถ้าจับไปหลายคู่มันก็สิเป็นหลายคู่ ถ้าตัวมัก ตัวอื่นนอกเหนือจากนี้อยู่ในนี้ ก็จับวนได้เพราะว่า เด่นเด่นล่างมีตอนนี้นะครับ นะนี่เป็น มาครบบนมาครบล่าง คู่เด่น คู่เด่น ดับล่างไปที่ศูนย์กับแปด ขอ เอฟ ซี แฟนช่องสาวนาสุภูทุกคนโชคดี ในเดือนแห่งความรัก มาเด้อเอา ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ค่ะก่อนที่สาบนาจะไปทวนตัวเลขเนาะค่ะงวดใหม่ก็ให้เบิ่งงวดเก่าก่อนค่ะเอางวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมจ้ะเพิ่นให้เจ็ด เจ็ดศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์พี่น้องเลขดับล่างเพิ่นดับอมตะเด้อดับอยู่ค่ะแปดเก้าหกงวดวังหันดับอยู่ค่ะอันนี้เป็นงวดเก่า เนาะค่ะเอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบก่อนสิไปทวนงวดใหม่ให้เบิ่งเอาค่ะเดี๋ยวสิทวนงวดใหม่ให้เบิ่งจ้า นี่จ้า งวดใหม่เนาะค่ะหลังจากที่ฟังอ่าคลิปเพิ่นแล้วเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเซียนบางแคให้ฟังอีกเด้อจ้ะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดครบบนมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีแปด วิ่งเจ็ดคือเก่าอีกแล้วพี่น้องวิ่งเจ็ดบน เด่นคือเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปด สามตัวสองเจ็ดสี่และสองเจ็ดหนึ่งจ้า อ้าวพี่น้องสำหรับบนล่างเด้อบาทนี้จ้ะล่างวิ่งไปที่เจ็ดกับเก้าจ้า ครบล่างมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด สำหรับจับคู่มีเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสี่จ้ะโอ้เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่เด้อพี่น้องเว้ากลับกันจ้ะ สำหรับดับล่างดับไปที่แปดกับศูนย์ จ้ะดับอมตะเป็นดับล่างแปดกับศูนย์เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบของเก่าให้เบิ่งพร้อมพี่น้องสิได้เบิ่งให้เข้าใจ เนาะค่ะ จ้างวดเก่ากับงวดใหม่ดับล่างแปดกับศูนย์ งวดวังหันดับล่างแปดกับหกดับอยู่เด้อจ้ะ เป็นตัวเลขจากเซียนบางแคเนาะค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งเลขบ่หนีกันไกลพี่น้องงวดนี้กับงวดวังหัน ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ เอาเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เซียนบางแคเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด เฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข่าเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจากไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง